ฮัลโหล สวัสดีค่ะ บรรยากาศแปลกใหม่อยู่ที่ที่จอดรถนะคะ ตอนนี้เมย์อยู่ที่ River City Bangkok นะคะ เพื่อมาดูงานอาร์ตของ Andy Warhol ตามที่สัญญาไว้นั่นเองนะคะ มายากงง คือจริงๆก็ไม่ยากหรอก เหมือนลงทางด่วนมาแล้วมันหลงอ่ะ แถวเจริญกรุงนะคะ ก็ตอนนี้มาจอดรถเรียบร้อยนะคะ งานอยู่ที่ชั้นสองนะ งานมีถึงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนะคะ ค่าตั๋วคนละ สี่ร้อย บาท แพงกรุบแล้วก็ผู้สูงอายุ สามร้อย เดี๋ยวจะแกล้งเป็นผู้สูงอายุ <laughs> แต่เขาต้องให้มีบัตรไง ก็คือเออไม่รู้ว่าสูงอายุคือเกิน หกสิบ หรือเปล่านะคะ ก็เป็นงานที่เอ่อหม่อมราชวงศ์ใช่ไหม ของชาวอิตาลีคนนึงไม่ต้องบอกชื่อหรอกบอกไปก็จำไม่ได้นะคะ ก็คือเขาสะสมไว้ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ชิ้นนะ แบ่งเป็น สี่ ประเภทก็คือ Portrait ของ Andy Warhol เอง Portrait ของ Celebrity นะคะ พวกปกอัลบั้มต่างๆ แล้วก็พวกประติมากรรมนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูว่าจะแบบปังปุริเย่แค่ไหนนะคะ ตามมาเลยจ้ะ Pop art is for everyone นะคะ Let's go เฮ้ย เข้ามาข้างในเลิศอ่ะ เป็นโครงสร้างอลังการแต่ไม่มีคนเลยเหมือนเป็นที่ขายของงานอาร์ตปะ อันนี้เป็นที่ใหม่แบบไม่เคยมาเลยนะคะ อ๋อเห็นงานแล้วอยู่ชั้นสองอ่ะ เดี๋ยวขึ้นไปชั้นสองกัน เลิศนะคะ เออ เวอร์อยู่เวอร์อยู่ ซื้อตั๋วที่ชั้นหนึ่งนะจ๊ะ เข้ามาตรงนี้จ้ะ สี่ร้อยบาทของฉัน ราคาแรงมากจ้า <laughs> เดี๋ยวดูอีกงานหนึ่งควบไปเลยนะ Vincent Van Gogh น้องเขาบอกว่าอะไรนะคะ แรงเพราะว่าเป็นของเป็นงานจริง
เพราะว่าเอ่องานของแอนดี้วอร์ฮอลเป็นงานจริงนะคะคุณลูกค้า
ใช่ปะเป็นงานสะสมของจริงที่แบบ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็นของ collector ชาวอิตาลีอะค่ะ
นางซื้อมาจริงๆจังๆ เมื่อกี้ก็พูดอยู่ว่านางก็ซื้อเนาะ ก็คือถ้าซื้อสองงานลดนะคะ Andy Warhol ลดไปสี่สิบ แล้วก็บวกอันนี้เป็นคนละเจ็ดร้อยกว่ากรุบกรุบสองคนพันสี่ร้อยยี่สิบจ้ะ ได้มาแล้ว เดี๋ยวเข้าไปในนี้ อืมอืมอืมนี่เข้ามาก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ อุ้ยอันนี้น่ารักอ่ะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปตรงนี้ก่อน ต้องเข้าไปอยู่ในโพลารอยด์ มีร้านขายของที่ระลึก มีหนังสืออธิบายงานด้วยนะคะ ต่างๆ เนี่ย ว่าอะไรเป็นมายังไง เจ็ดร้อยเก้าสิบนะจุกๆ อันนี้น่ารักอะ แล้วก็มีครึ่งหนึ่งเป็นแบบงานของแวนโกะด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูงานของแวนโกะว่าเป็นยังไง ถ้าทางจะสวย เช็คอินก่อนนะจ๊ะ เช็คจริง เช็คจริงอะไรจริง มาต่อที่งานของแวนโกะนะคะ อ่ะเขาพูดว่าอะไร ชีวิตจะเป็นอย่างไร ถ้าเราไม่มีความกล้าหาญที่จะพยายามทำสิ่งใดก็ตาม เออ เป็นไงอะ ไม่แน่ใจ อันนี้มันเหมือนจะไม่ใช่ว่าเป็นงานจริงหรืออะไรนะ มันเป็นงานมีเดียเฉยๆนะคะ ก็คือจะเป็นภาพฉายๆนะ สวยๆ ที่สนใจก็คือนี่ค่ะ The Starry Night นะคะ ที่เป็นแบบอันที่เขามีชื่อเสียงของเขา ก็คือใช้สีเหลืองวาดภาพดวงดาว ดอกทานตะวันเนย ไข่แดง อ่า สีเหลือง สีน้ำเงิน นู่นนี่นั่นนะคะ สวยดี ไปดูกันว่ามีเดียเป็นยังไงบ้าง เอ๊ะ มีห้องแบบภาพวาดของชีด้วยค่ะ เก๋เนาะ เหมือนมาอยู่ในภาพนาง รวยรวย เหมือนมีภาพนางแบบวิ่งวิ่งอ่ะ ให้เรามาดู ความรู้สึกมันช่างเปี่ยมล้นจนคุณทำงานได้อย่างไม่รู้ตัว และฝีแปรงของคุณสอดประสานออกมา เป็นคำเหมือนกับสุนทรพจน์หรือจดหมายฉบับหนึ่ง เวอร์ เลิศ ทุกคนออกมาแล้ว งานของผมยุ่งมาเลย งานของแวนโกคือสนุกมาก highly recommend คือสนุกกว่างาน Andy Warhol อีกอะคือมันสวยแบบดนตรีเพราะรูปสวยดีงามมากนะคะ แนะนำให้ทุกคนมาดูกันนะจ๊ะ แล้วก็วันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บาย